วันนี้เก่งไทม์ศิลป์จะพาคุณไปสร้างสรรค์เครื่องโต๊ะอาหารจีน เบญจรงค์ลายไทย ที่มีความสัมพันธ์ระหว่างจีนกับไทย โครงการนี้เป็นส่วนหนึ่งที่ได้รับทุนสนับสนุนจากสถาบันขงจื่อ มหาวิทยาลัยสวนดุสิต วิทยาเขตสุพรรณบุรีครับ เบญจรงค์ของไทยนั้นเกิดขึ้นมาตั้งแต่สมัยอยุธยา มีการส่งลวดลายที่ช่างไทยออกแบบ และไปเขียนลายที่ประเทศจีนและส่งกลับมาใช้ในราชสำนักไทย เป็นการผสมผสานการทำงานของช่างทั้งไทยและจีน ในยุคต่อมาก็มีการพัฒนาลวดลาย จนเป็นเอกลักษณ์ที่มีความเป็นไทย และสืบทอดจนถึงทุกวันนี้ เบญจรงค์ที่ได้รับการสืบทอดและเป็นชุมชนของวัฒนธรรมใหญ่ อยู่ที่อำเภอกระทุ่มแบนจังหวัดสมุทรสาคร เรียกว่าหมู่บ้านดอนไก่ดี การเขียนเบญจรงค์นั้น ปัจจุบันเริ่มต้นจากการเขียนเส้นทองที่เรียกว่าเบญจรงค์ลายน้ำทอง การออกแบบในครั้งนี้ใช้ความเป็นมงคลของลวดลายแบบจีนที่คนไทยรู้จักนำมาผสมผสานด้วยลีลาการออกแบบรูปทรงที่มีความอ่อนช้อยแบบไทย และได้ความหมายมงคลแบบจีน เช่นการใช้ลวดลายทับทิม ผลทับทิมมีลูกมากมายจึงสื่อความหมายถึงการมีลูกหลานสืบสกุล และเป็นการป้องกันภูตผีปีศาจตามความเชื่อของคนไทย ส่วนผลลิ้นจี่นั้นสื่อความหมายถึงการอวยพรให้มีความฉลาดเฉลียวปราดเปรื่องในการศึกษาและการประกอบธุรกิจ เมื่อออกแบบเขียนลวดลายทองเสร็จนำไปลงสี โดยได้ศิลปิน คุณกัญญานพมารุ่งเรือง ศิลปินในหมู่บ้านดอนไก่ดีเป็นผู้สานต่อผลงานจนครบทุกชุด เบญจรงค์ทั้งหมดออกแบบด้วยแนวคิดพลังแห่งความอุดมสมบูรณ์ อันประกอบไปด้วยพลังแห่งเงินตรา และพลังแห่งอู่ข้าวอู่น้ำ ตามแนวคิดของความอุดมสมบูรณ์แบบไทย เช่น ลายที่ท่านเห็นนั้นเป็นลายเกิดจากผลไม้ ซึ่งใช้ชื่อว่าผลกำไร ซึ่งมีความสอดคล้องกันในด้านเสียงของกำไรและกำไล จึงให้ความหมายถึงความอุดมสมบูรณ์ของเงินตรา ซึ่งประกอบไปด้วยลวดลายผลองุ่นที่มีความหมายถึงความมั่งคั่งร่ำรวย และลายผลส้ม ซึ่งมีความหมายถึงความเป็นสิริมงคลนำโชคลาภและความร่ำรวยมา เขียนเป็นลักษณะวงกลมคล้ายกำไลของมือ สอดคล้องกับคำว่ากำไรในการทำธุรกิจ และชุดที่ท่านเห็นนี้คือลายรวงข้าว ลายปลาคู่ ลายดอกบัว ซึ่งมีความหมายถึงอู่ข้าวอู่น้ำของไทย ที่ให้ความหมายตามหลักศิลาจารึกที่ว่าในน้ำมีปลาในนามีข้าว และปลาสองตัวนั้นเป็นสัญลักษณ์มงคลตามความเชื่อของชาวจีน ให้ความหมายถึงความเข้มแข็งความสุข และเป็นเครื่องรางในการป้องกันภูตผีปีศาจ และเป็นส่วนหนึ่งของสัญลักษณ์มงคลของแปดเซียน นอกจากนี้ลายที่ท่านเห็นก็คือลายผักกาด ที่ให้ความหมายถึงการพบเจอทรัพย์ศฤงคาร และเป็นความอุดมสมบูรณ์ของพืชผัก ตามแนวคิดชุดที่เรียกว่าอู่ข้าวอู่น้ำ ผลงานเบญจรงค์ชุดนี้ได้จัดเป็นนิทรรศการและเปิดการแสดงเมื่อวันที่ 12 ธันวาคม 2566 ที่สถาบันขงจื่อ มหาวิทยาลัยสวนดุสิต สุพรรณบุรี ประกอบไปด้วย ชุดถ้วยจานชามที่ชื่อว่าพลังแห่งความเจริญ ประกอบด้วยจานชามลายดอกไม้ที่ใช้สีถึงพลังเย็นเป็นสัญลักษณ์ของผู้หญิง และพลังร้อนซึ่งเป็นพลังแห่งผู้ชาย วางสลับเรียงกัน ล้อมด้วยชุดผลกำไลและชุดอู่ข้าวอู่น้ำ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของความอุดมสมบูรณ์ทั้งสิ้น นอกจากนี้ยังมีการจัดอบรมโดยการเขียนลวดลายถ้วยชาจักรพรรดิเป็นลายดอกพุทธรักษาเนื่องจากเป็นเดือนของวันพ่อจึงใช้สัญลักษณ์ของวันพ่อมาเขียนเป็นลวดลายในการจัดอบรมให้ผู้เข้าอบรม ได้ฝึกเขียนลวดลายอันเป็นการสานต่อและสืบสายสัมพันธ์ระหว่างไทยจีน มีนักเรียนนักศึกษาและผู้สนใจเข้าร่วมอบรมเพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติและสืบสานวัฒนธรรมทั้งไทยและจีน ขอขอบพระคุณผู้อำนวยการสถาบันขงจื่อฝ่ายจีนและฝ่ายไทย ดร.อภิรดีผลประเสริฐ คุณกัญญานพมารุ่งเรือง และศิลปินในหมู่บ้านดอนไก่ดีทุกท่าน ผู้เข้าอบรมเจ้าหน้าที่ และผู้ให้การสนับสนุนทุกฝ่าย ตามผมมากับเก่งไทม์ศิลป์จะพาคุณไปชมงานศิลปะดีๆ และสร้างสรรค์งานศิลปะอีกมากมาย ขอบคุณสวัสดีครับ